แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน สามวันได้ไข่สามฟองแม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน สี่วันได้ไข่สี่ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สามวันได้ไข่สามฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สี่วันได้ไข่สี่ฟอง
นี่ก็สามวันแล้วสิตัว ที่คุณครูสายบัวหายไป พ่อนี่นึกหวั่นใจ กลัวเราจะตายตาเปิด หรือเราจะแทนพระคุณ ที่ท่านการุณเรามา ยอมเป็นดอกเบี้ยถูกค่า ไปเป็นต้มขารถเลย ด้วยอานิสงส์อันประเสริฐ พวกเราจะไปเกิด เป็นดาว
เพลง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 เต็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 ง
หนูเพิ่งลืมตาดูโลกในแค่สองเดือนจะจะตายแล้วหนูยังไม่อยากตายอ่ะแม่
ไอ้ท่านนี่นะเกิดมาก็ได้เพิ่งเก้าเดือนกว่าเองเพิ่งจะเป็นไก่รุ่นกระตอกกระตอก ไม่น่าตายเลย
เออแล้วฉันล่ะ ยังไม่ทันมีเมียเลยเสียชื่อหมดที่จะต้องมาตายอ่ะ
เดี๋ยวนี้
เราจะทำยังไงอะพ่อไม่เห็นวี่แววว่าครูสายบัวจะมาถ่ายแล้วออกไปเลยอะ
ก็นี่ไงก็ที่พ่อร้องแบบพระพรพิรมนี่ไงด้นกลอนสดให้ฟังเนี่ยก็เพื่อให้เราสำนึกตัวไว้ โทษคุณครูสายบัวท่านเดือดร้อนเข้าใจไหมท่านมีบุญคุณต่อเรายังไงเราต้องแทนบุญคุณท่าน แล้วก็ <laughs> ยอมตาย เพื่อพวกเราจะได้ไปเกิดเป็นดาวลูกไก่อยู่บนท้องฟ้า
พ่อพูดอย่างนี้ได้ยังไงถ้าอย่างนั้นนะบนท้องฟ้าก็คงเต็มไปด้วยดาวลูกไก่แล้วสิพวกเราโดนฆ่าวันตั้งกี่ตัวไม่มีที่ให้ไก่อย่างเราบนท้องฟ้าแล้วล่ะ
ยังยังพอเหลืออยู่ประมาณห้าที่
ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ไม่เอาไก่อ่ะ
เอ๊ะตับนี่มันปีไก่นะมันต้องมีปาฏิหาริย์กันบ้างแหละ
เดี๋ยวฮะ
ฮะ
แล้วทำไมเราไม่ร่วมปีกันล่ะ
ทำอะไร
แหกเล้า
ไป แหกเล้าเหรอ เฮ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้นะครูสายบัวจะเดือดร้อนนะถ้าเราแหกเล้าไปอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพ่อครูเขาเป็นคนนี่เราเป็นไก่เนี่ยนะ
ไม่
เราต้องเราต้องหนีออกจากเรานี่ให้ได้ครูก็จะได้สบายใจไม่มีตัวพ่ออย่างงอแงไม่เอานะเป็นโตแล้วแก่แล้วด้วย
เออเข้าใจเอ็มมีเหตุผล
นะ
เข้าท่าเข้าท่า
เข้าท่าไหม
นี่ฟังฉันหน่อยสิคือแบบฉันเป็นไก่โง่ๆอ่ะเออช่วยอธิบายให้กระจ่างหน่อยสิ
โอ้ย เออนั่นสิอธิบายให้ฟังหน่อย
นอนเซนเหลือเกิน
ว่าไง
เอ๊ะมานี่ดิ
โอ้ครับครับ
ไก่มุง
ครับ
วันนี้ก็สินะเป็นวันที่สามครั้งที่สอง
ที่เราผ่อนผันให้กับคุณครูสายบัว
จะมาไหมเนี่ย
ใครจะไปรู้
งั้นเตรียมมีดเลย
เอาจริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่ บ้าหรือไง
จะเอาวิธีนั้นจริงเหรอ
เชื่อพี่สิ วิธีนี้มันเป็นวิธีขู่แบบระบบอัตโนมัติไปเตรียมมีดเถอะจ้ะไป
แต่ฉันกลัว
กลัวอะไร
กลัวไก่
กลัวทำไม
ก็ปีนี้ปีไก่อะ
แล้วมันเกี่ยวอะไร
ก็ไก่มัน ไก่มันต้องมีพลังสิพี่คิดดูนะสิบสองปีมีปีไก่หนนึงอะ
แล้ว ปีไก่เธอกลัวไก่ แล้วปีแล้วเธอปีลิงเธอก็ต้องกลัวลิง ปีหน้าเธอไม่ต้องกลัวหมูนะ
บ้าเหรอ ปีหน้าปีหมาฉันก็ต้องกลัวหมาก่อนสิ
โอ้ยเพ้อเจ้อใหญ่แล้ว
ฉันกลัวไก่อะ
ไก่มันก็แค่ไก่มันจะมีอะไรเล่า เอ๊ะ เดี๋ยว
พี่ชาติพี่ชาติพี่ชาน่ากลัวเหลือเกินเสียงอะไรไม่รู้น่ากลัวจริงๆเลยพี่ชาติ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 น่ากลัวจริงๆเลย
เฮ้ย ผีเข้าหรือไง เออ ถ้าเธอให้ข้าวมันกินหรือยังเรา
ยังเลย
นี่ก็คงมันท้องมันร้องอะเสียงดังๆนี้มันเสียงท้องไก่ร้อง
พี่ชาติท้องไก่มันอันนิดเดียวมันจะร้องดังเลยขนาดนี้เล่า
อืมก็อย่างนี้ไงเล่ามันอาจจะร้องเรียกให้เราไปเชือดมันซะเร็วๆโอเคเข้าครัวไปเอามีดมาเดี๋ยวนี้เลยป่ะ
มากันไหมเนี่ย
ก็ร้องกันอย่างนี้แล้วไม่มาไงมันรู้กันสิ นี่ นี่นี่ใช่ไหมล่ะขันอย่างนี้มานานแล้วโอ้โหมันจริงเลย
โอ้ยมาแล้วเฮ้ยได้ยินเสียงก็มาแล้วล่ะก็มาแล้วมั้ย
ส่งเสียงเอะอะอะไรกันไอ้พวกไก่ อยากตายเร็วๆหรือไง
พี่ชาติ
อะไร
ลูกไก่มันตัวโตไปแรกเลย
นี่เธอตาฝาดแล้วไก่ตัวมันก็เท่าเมื่อเช้าที่เราเคยเห็นนั่นแหละ
มันตัวโตแล้วพอเลยพ่นน้ำลายได้ด้วย ไอ้พวกนี้มันเหมือนกับมีพลังไก่อะ
นี่ พวกแกจะตาขาดแล้วรู้ไหมแม่ของพวกแกนะเขาไม่ยอมมาถ่ายกันแล้วเขายอมให้ช่วยชีวิตพวกแกเนี่ยมาเป็นอาหารเป็นดอกเบี้ยให้ <laughs> ลองดูซิว่าตัวไหนมันจะตายก่อน อันน่านี่ดูตัวไอ้ไก่ชนชนไอ้ไก่ชนประกันเนี่ย เอาไปก่อนเลยดีกว่า ไปไปไปพวกเราชนประกัน ช่วยด้วยไก่ไก่ชน
ไก่ทอดตามประกันที่ไหนล่ะพี่
โว้ยไก่ชนมันตามประกันเลยเล่า
เจ๊กลุงเจ๊ก
เอาอีกทีนึง ไอ้ปั้นผู้สารช่วยด้วยไก่เจ๊ก หยิบมีด
ลูกๆแม่มารับลูกกลับบ้านแล้วนะ นี่ค่ะ
คุณเชิดคุณสาเงินที่ฉันค้างคุณอยู่อ่ะ นี่คือค่าเช่าทั้งหมดแล้วก็พร้อมด้วยดอกเบี้ยด้วย
ดี ถ้าอย่างนั้นนะเอาไอ้พวกไก่บ้าพวกนี้ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ฉันเกลียดแมงสาบด้วยเอาไป
ไป
อ้าวทางนั้นไอ้ไก่ดำลุย
ไปกันนะลูก ไปเดี๋ยวนี่นะแม่นะอธิษฐานขอให้ดาวลูกไก่ช่วยแม่แล้วก็เหมือนดาวลูกไก่จะได้ยินนะลูกนะเพราะอยู่ๆก็มีผู้ปกครองเขามาจ้างให้แม่ไปสอนพิเศษลูกเขาแม่ก็เลยขอเงินล่วงหน้ามาไถ่ตัวพวกลูกๆเราไปหาที่อยู่ใหม่กันก็ได้
เออแล้ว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 ไก่ดำสองตัวไปอยู่ด้วยได้ไหมอ่ะ
เออเจ้าไก่ดำด้วยไปอยู่กับพวกเราด้วยนะ
ไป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 
กุ๊กอ้ายกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีเงินให้ค่าเช่า
หลวงน้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
แม่ก็เรียกว่าไปเถอะเล่าปีนี้ไม่มี
เหงามีแต่เราไก่
ได้ไหมแม่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเป้า โอ้ยมาแล้วได้แล้ว นี่ไข่สีฟ้า
ไหมพรมพ่อ
โอ้
โอ้ยนี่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 แม่ไก่ตุ๊กตุง โอ้ดูสังขารตัวเองซะมั่งสิ อายุก็ปูนนี้แล้วเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแรงไปหรอก
ถ้าเกิดฉันเป็นไก่ตัวเมียฉันจะไข่แทนให้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไอ้ไก่ฟังนี่นึกออกแล้วนี่นี่แกก็ลองปลอมแกล้งๆกับเป็นกระเทยดูสินะเป็นไก่กระเทยดูนะแกอาจจะฟุกได้สักใบสองใบก็ได้นะ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้บ้า ฉันทำไม่เป็นหรอกอย่า
อ่ะ
พ่อ หิวอ่ะ
เปลี่ยนเรื่องได้เร็วจังนะ
โอ้โหพ่อก็หิวจริงๆเนี่ยนี่สามวันแล้วนะเขาเพิ่งให้เขาเปลือกเราแค่ครั้งเดียวเองนี่ลูกจิกทุกเม็ดทุกเม็ดตาเปือนี่ยังไม่หายหิวเลยอะพ่อ
โอ้ ลูกเจี๊ยบของแม่ โอ้หนูไม่น่าต้องมาตกลำลำบากตั้งแต่เจี๊ยบเจี๊ยบเลยนะลูก
แมงสาบ โอ้ยพ่อลูกคู่นี้นี่เปลี่ยนเรื่องเร็วเป็นบ้าเลยนี่ไก่โง่ๆฉันก็ตามไม่ทันนะ
แมงสาบ
แมงสาบ
โอ้ยเอากันเป็นทอดๆเลยแล้วแล้วอย่างนี้ฉันต้องทำด้วยไหมเนี่ย
เฮ้ย
แมงสาบ
เฮ้ย นี่ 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 แกไปพูดตามครอบครัวเขาทำไมฮะเขาอาจจะเป็นโค้ดลับของเขาก็ได้ใช่ไหมเป็นโค้ดที่บอกว่า อย่างเช่น คืนนี้แหกเราใช่ไหม
ฉลาดมากนะ
เอ้
ฉลาดมากนะ แต่ไม่ค่อยถูกอะ
อ้าว เอ๊ะแล้วไม่ไม่ไม่ถูกแล้วมันยังไงกันอ่ะ
ยังไง
แมงสาบเนี่ยนะมันก็คือ แมงสาบ
เออ
ไม่ไม่มีอะไรลึกซึ้ง
เออ
เคยกินไหม
บ้าโอ้ยบ้าใครจะไปกินแมงสาบสกปรกจะตายเหม็นก็เหม็นนี่ถึงแม้นะจะเป็นไก่ดำตัวสกปรกอย่างนี้นะแต่ฉันก็ไม่ยอมกินหรอกทุเรศว่าเหม็นจะตายเลย
ระหว่างอดตายกับกินแมงสาบ
กินแมงสาบเออ โอ้ยแมงสาบอ้าว
ตกลงไงเนี่ย
กินแมงสาบ
ดีมาก
กินแมงสาบเหรอ
เอ้ยแม่ ต่อไปนี้นะเราจะหาแมงสาบกินประทังชีวิตไปก่อน ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวหนูจะหาแมงสาบแบบไม่เหม็นไม่เหม็นเอาแบบสะอาดสะอาดที่สุดให้แม่เลยล่ะ
มีเหรอ
มี
อืม แมงสาบก็แมงสาบ
ถ้าอย่างนั้น ไก่ทุกตัว แยกย้ายกันขุดคุยหาแมงสาบ ไป
เฮ้ย ผมให้เวลาครูตั้งสามวันละยังจะมาขอผัดผ่อนอะไรอีกล่ะ
ดิฉันหาเงินไม่ทันจริงๆอะและนี่มันก็เพิ่งเป็นช่วงปีใหม่ ทุกคนก็ต้องใช้เงินเพื่อการซื้อของขวัญน่ะ
เหตุผลฟังไม่ขึ้น
ใช่
นี่ถ้าเกิดว่าฉันผัดผ่อนทำใจดีผัดผ่อนให้กับไอ้พวกคนเช่าบ้านฉันทุกคนนะป่านนี้ฉันสองคนก็คงจะอดตายกันแล้วละมั้ง
ดิฉันน่ะเป็นเพียงข้าราชการจน
เงินเดือนน้อย ภาระทั้งครอบครัวมาก ไม่เกี่ยวอะไรกับผมแล้ว เห็นใจผมมากสิผมก็อดอยากเหมือนคุณจะสู้ผอมไปหมดแล้ว โอ้โห ในเมื่อคุณเช่าบ้านผมแล้วคุณไม่มีเงินให้คุณออกไปก็สมควรที่สุด
แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ไก่คืนแล้วก็นะเอาเงินที่ค้างค่าเช่าสามงวดที่แล้วมาด้วย
ๆแต่ดิฉันไม่มีให้คุณหน้าเลื่อนหรอกนะคะเงินดิฉันก็ไม่มี
แต่มีไก่ไง ไก่
แต่ แต่นั่นมันมันไม่ใช่ไก่ธรรมดานะคะมันมันเป็นลูกของดิฉันน่ะ
ลูกเลิกอะไรของคุณเข้าใจยากคนอะไรมีลูกเป็นไก่แล้วถึงยังไงยังไงก็นะ มันจะเป็นลูกคุณหรือจะเป็นไก่มันก็กินอร่อยทั้งนั้นแหละ ต้มข่าก็ได้ทอดก็ได้ต้มยำก็ได้อร่อยหมด
ต้องอย่างนั้น
ไม่ไม่ได้นะคะดิฉันจะยอมให้คุณกินลูกของดิฉันไม่ได้
จะได้หรือไม่ได้เนี่ยนะมันก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะสามารถหาเงินที่ค้างค้างผมเนี่ย ค้างผมเนี่ยเอามาคืนให้หมดรวมทั้งดอกเบี้ยอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าไม่ได้นะจ๊ะภายในสามวันนี้ ก็เชิญมาร่วมรับประทานอาหารเย็นที่บ้านนี้ เพราะเมนูก็จะมี ต้มข่าลูกไก่ พ่อไก่ทอด
จ้า
แม่ไก่ต้ม ซุปไก่ดำ
คุณพวกคุณพวกคุณใจร้าย ลูก
สายบัวมาแล้ว
ลู ก ลูกจ๋าแม่คิดถึงลูกเหลือเกินใจแม่จะขาดอยู่แล้ว ลูกจากแม่มาตั้งสามวันน่ะคงไม่มีใครอาบน้ำให้ลูกอะเพราะตัวลูกเหม็นอย่างกับกินแมงสาบมันน่ะ
นี่เมื่อไหร่คุณครูจะเอาเราออกไปจากที่นี่คะ
มีใครพูดว่าเมื่อไหร่แม่จะมารับลูกๆออกไปจากที่นี่หรือเปล่า แม่เหลือเวลาอีกเพียงสามวัน ที่แม่จะต้องรีบไปหาเงินมาไถ่ลูกให้ได้เพราะไม่งั้นเขาจะ
อะไรแล้ว
เขาจะเชือดคอลูกอะ
ว้าย
แต่แม่ยอมไม่ได้แต่ถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่แม่จะไม่ยอมให้ลูกของแม่ต้องกลายเป็นต้มข่าไก่ไก่ย่างไก่ตุ๋นไก่ทอดซุปไก่ดำ
โอ้ยโอ้ยนี่ไก่ดำๆอย่างฉันนี่จะต้องโดนด้วยเหรอ
กระโดนกันหมดแล้ว
ไป
แต่แม่มีเวลาอีกสามวันสามวันนี้แม่จะต้องหาเงินมามาไถ่ตัวลูกให้ได้ ทุนหัว หนูต้องรอแม่ก่อนนะลูกนะ แล้วแล้วแม่จะรีบกลับมาอยู่กันดีๆนะลูกภายในสามวันแม่ต้องทำได้จ้ะแม่ต้องทำให้ได้ รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะลูกแล้วแม่จะกลับมา รักษาคอไว้นะลูกนะ
สามวัน
แม่ หนูกลัว
จึงตั้งศรัทธาสาธก เรื่องยาจกยากจน มีตากับยายสองคน ปลูกบ้านอยู่บนเชิงเขา แกเลี้ยงแม่ไก่อู มีลูกอยู่เจ็ดตัวเช้าก็ออกริมรั้ว จิกกินเม็ดถั่วเม็ดข้าวเวลามีเหี่ยวเชี่ยวโชคทีแม่จะโอบปีกคุ้ม สองปีกออกคลุมพาลูกทั้งกลุ่มเข้าเล้า แม่ไก่จะปลอบขวัญลูกเสียงกุ๊กกุ๊กปลอบขวัญ ลูกเจี๊ยบเจี๊ยบเสียงลั่น ทั้งทั้งที่ขวัญเขย่า แล้วก็เขี่ยข้าวออกเพื่อต่างคุยเหยื่อออกให้ ลูกไก่แม่ไก่ไรทุกข์ ไม่มีสุขใดเท่า ถึงคราวจะสิ้นชีวิตนะเมื่อใกล้อาทิตย์อัสดงน่าสงสารแม่ไก่ น้ำตาไหลสอนลูกเช้าก็ถูกตาเชื่อต้องลังเลือดนองหน้า ส่วนลูกไก่ทั้งเจ็ด มันถูกเด็ดดวงใจ เอ้าพากันโดดเข้ากองไฟตายตามแม่ไก่ดังกล่าว ด้วยอานิสงส์ใจประเสริฐ ลูกไก่ไปเกิด เป็น ดาว
สวัสดีครับ สวัสดีปีไก่ครับ แต่เพลงเมื่อกี้นี่ไอ้ย่า ไก่หัวหัวไก่ทอดกรอบ <laughs> เพลงเมื่อกี้นี่มันค่อนข้างจะเออ เรียกว่ามันมันมันเศร้าไปหน่อยไหมฮะว่าไหมฮะ ตายตอนจบไม่ค่อยดีนะครับ ผมมีเพลงอีกเพลงนะครับ ชื่อเพลงไก่นาตาฟางนะครับ มันๆกันดีกว่านะครับคราวนี้เรามาเพลงไก่กันเยอะนะครับ ขอเชิญหางเครื่องครับ ขอเชิญหางเครื่อง เธอขี่รถเก๋งร้องเพลงฝรั่ง ฉันคนจนนั่งแลหนังขายยา เจ้าจึงเปลี่ยนทางห่างเหไปทุ่มใจเทสิเนรามา ลืมคนบ้านนาลืมนั่งตะลุง คงนึกว่าตัวพระเด่นเลยเห็นฉันเป็นคนโง่ไปควงจิโกแล้วลืมลูกทุ่ง วันไหนเธอลืมกินยา ตาก็ฟุ้งอีสาวลูกทุ่งยิ่งเกินไป ไปเด่นไปดังก็ช่างของเธอ ถึงเป็นด็อกเตอร์ก็ไม่สนใจ หมดสิทธิ์ความสาวเก่าลงหนก็คงไปคงไม่ได้ ก็เลยต้องไปเป็นไก่ตาฟาง เอ๊ะ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณบอก
ขอบคุณครับไก่นาตาฟางไก่ย่างอบฟางของเรานะครับ
อ๋อ นี่ไก่ย่างอบฟางนะฮะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้คุณบอกว่าเพลงผมเศร้าเหรอตอนแรกนะ
ก็ถามคุณคนฟังคนดูดิครับเศร้าไหมฮะ
ก็ผมอุตส่าห์โอ้โหผมอุตส่าห์ยิ้มแล้วแต่ว่ามันก็ต้องมีเศร้าเมื่อเมื่อสักครู่นี้ร้องเพลงอะไรนะฮะ
โอ้โหกระโดดเข้ากองไฟ ไก่นาตาฟางครับ
โอ้โหถ้าเกิดผมเป็นเพลงผมเศร้าเพลงคุณไก่นาตาฟางก็ยังไม่สนุกเท่ากับเพลงนี้ที่ผมจะร้องนะฮะ
เพลงอะไรครับ
เพลงที่เกี่ยวกับไก่เหมือนกันอ่ามีนะเพลงนี้ชื่อว่าเพลงปูไข่ไก่หลงไงล่ะโอเคผมจะร้องกับเพื่อนๆนะครับเชิญเลยพวกเราโอเคเลย
มีเหรอครับ
อ้าว
ช่วยกันร้องเลยนะครับ
ช่วยกันกรี๊ดหน่อย
โอ้โหเราพวกไก่เยอะนะครับ
แม่ปูไข่ไก่หลงน้องคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทา ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวผัวก็ไม่มา หน้าอายและขายหน้า แม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง สิ้นสุดการที่น้องมีผัวไทยไทยนา แม่ออกทอก็หวานให้ทานเกื้อหนุนรุนแรง นายไก่ลง จากดงหวังจากสองแสน
เอาว่ายังไงต่อ
ถูกกิน จนสิ้นแรงแสนเลยน้อยรอดตามซอยโซโซ เป็นไงสนุกเปล่า โอ้
ไก่แม่พันธุ์นะครับไก่แม่พันธุ์
ไก่ร้องไก่ร้อง
เดี๋ยวค่ะมาว่าไก่หลง ใครว่าไก่หลงไอ้รู้จักว่ารุ่นไหนรุ่นไหน
ไม่มีไม่มีฮะไม่มีรู้รู้คนรู้คนรู้คนรู้ว่าไก่ลง
อ๋อ จะ เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะแล้วเป็นไก่อะไรฮะจริงๆอ่ะ
แปลกเพศมาเชีย
เออก็เป็นแม่เล้าเอ้ย เผลอเผลอเผลอเป็นแม่ไก่ค่ะ
แล้วลูกลูกไปไหนแล้ว
ลูกก็มีเยอะเลยกำลังจะบอกว่าอย่าคิดว่าตัวน่ะเป็นผู้ชายแล้วแน่เพศเดียวนะเพศแม่เพศหญิงก็แน่เหมือนกัน
อ้าว
แล้วจะแน่ยังไงอยากจะรู้จังเลย
แล้วก็
ไม่จริงยังไงยังไง
ไอ้จริง ไม่จริงดูลูกอ่ะลูกๆเด็กๆ baby come on
เดี๋ยวต้องถอยทัพก่อน
เห็น
จะทำอะไรฮะ
นะจะร้องเพล สิ
แล้วจะร้องเพลงอะไรครับแม่
จะร้องเพลงเราร้องเพลงอะไรกันดีลูกกอไก่กินข้าวเอออ่ะกอไก่กินข้าวสุดเด็ดลูก
อ่า
อักษรตัวแรกคุณครูสอนให้รู้ก็คือกอไก่ กอไก่นั่นคือกินข้าวแล้วคนเราจะกินอะไร เป็น กินข้าว กินข้าวอะไร ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้า ข้าวจะกินได้ไหม กินได้กินได้กินได้ ก็ของมันกินกันได้ อักษรตัวแรกคุณครูสอนให้รู้ก็คือกอไก่ กอไก่นั่นคือกินข้าวแล้วคนเราจะกินอะไร
เดี๋ยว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 
เป็นไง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 
เอาเอาใช้ได้ใช้ได้พอพอมีแววบ้างอะนะแต่
ชนกันดีกว่าอย่างเงี้ย แหมชมหน่อยก็ไม่ได้
ทีนี้นะปัญหามันมีอยู่ว่าทำไมจะต้องมาแยกวงร้อง
ก็ทีผู้ชายออกมาตอนแรกก็ไม่เห็นชวนผู้หญิงมาร้อง
ใช่
ก็ผู้ชายต้องเป็นช้างเท้าหน้า
ให้ผู้ชายออกมาก่อน
ต้องมาก่อน
ไม่มีไก่
เป็น
เอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราร้องร่วมกัน
กุ๊กไก่ ไม่
เอาเพลงอะไร
อะไรล่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไก่งามก็งามเกินไปงามด้วยคนคือไก่ส่วนคนแค่งามเพียงใดสวยคนที่แต่ง สวยสวยบางแห่งเสริมเติมก็เตะตา
อ่าเย่
เชยคนงามเธอจะสวยเกินไกล อะไรลงไปสวยจริงๆงามแจ่ม สวยเสริมเติมแต่สวยจน ไก่ อายโอ้โหไก่อาย ไอ้เหี้ย งามกันไปงามด้วยคนคือไก่ งามเพียงใดนั้นก็คงเติมแต่ สวยแสนงามแต่สวยจริงที่แต่งใจ โอ้ ฉันรักแท้ รักเธอที่จิตใจ สวยคนคือไก่สวยคนคือจิตใจ